สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ TNN Wealth Live ภาคเช้านะครับวันนี้อยู่กับผมตั๊กกิติกรทิมนเทียนประจำวันที่ 15 เมษายน 2565 นะครับวันนี้เองก็มาเจอกันในวันหยุดวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะครับเราก็เป็นประจำนะครับทุกๆวันหยุดเราก็จะมีการพูดคุยกับบริษัทจดทะเบียนที่มีศักยภาพนะครับในด้านการลงทุนแล้วก็มีโอกาสเติบโตมาพูดคุยกับผู้บริหารกันนะครับวันนี้เป็นคิวของทางธุรกิจการบินนะครับซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับการจับตาว่าจะมีการฟื้นตัวชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เรามีการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวกันมากยิ่งขึ้น ผู้บริหารที่พูดคุยกับเราในวันนี้นะครับก็คือคุณทัศพล บาลาเวลประธานกรรมการบริหารบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชนหรือ AAV นะครับและบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดหรือว่า TAA นั่นเองครับ
ก่อนรับฟังมุมมองจากทางผู้บริหารของทาง AAV นะครับเรามาดูภาพรวมการท่องเที่ยวของไทยประจำปี 2565 กันก่อนครับในมุมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองกันยังไงบ้าง ปี 2565 นะครับตามมุมมองล่าสุดที่อัปเดตกันมาของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ยอมรับนะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้น่าจะเข้าไทยได้ 7 ล้านคน ถือเป็นการปรับลดตัวเลขลงนะครับจากเดิมที่เคยคาดไว้ 10 ล้านคนผลกระทบก็มาจากเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเมื่อต้นปีรวมถึงผลพวงจากสถานการณ์สงครามนั่นเองครับซึ่งจุดนี้เองจากนักท่องเที่ยว 7 ล้านคนก็น่าจะสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศได้ 1.07 ล้านล้านบาทครับ ผู้บริหารของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับคุณสมฤดีจิตจงรองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.บอกว่าหลังจากที่ประเทศไทยนั้นมีการผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าไทยนะครับโดยการยกเว้นการตรวจหาโควิดแบบ RT-PCR จากประเทศต้นทางจุดนี้เองนะครับทำให้การเดินทางเข้าไทยนั้นกลับมาคึกคักกันอีกครั้งมาตรการชุดนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาก็ส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวภาพรวมคึกคักทันทีตั้งแต่วันแรกเลยครับ ทั้งหมดนี้สะท้อนมาจากจำนวนเที่ยวบินนะครับรวมถึงจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดหลักหมื่นคนต่อวันนะครับแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยในปี 2565 นะครับทางททท.ตั้งเป้านักเดินทางชาวต่างชาติไว้ที่ 7 ล้านคน ถือว่าตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่ท้าทายนะครับแต่ว่าแม้จะเป็นตัวเลขที่สูงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการลดเป้าลงจากเดิมที่เคยคาดไว้หลัก 10 ล้านคนครับ ทั้งหมดนี้นะครับน่าจะช่วยสร้างรายได้เข้าสู่ไทย 1.07 ล้านล้านบาทแล้วก็กลับมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะครับที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศกันอีกครั้งขณะเดียวกันนะครับการที่ภาครัฐเตรียมนโยบายผลักดันเพื่อปลดล็อกเงื่อนไข การเข้าประเทศทั้งหมดให้เหมือนกับก่อนโควิด -19 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางนะครับที่น่าจะทำให้เรื่องของการปรับรูปแบบทั้ง Test and Go และก็ Sandbox ตั้งแต่ 1 มิถุนายน 65 เป็นต้นไป จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่พลิกฟื้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยอย่างชัดเจนขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยครับ ขณะที่มุมมองของทาง แอร์เอเชีย นะครับซึ่งถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่สายการบิน Low Cost Airline นะครับในประเทศไทยเขามองกันอย่างไร มุมมองของคุณทัศพล เบลเวลนะครับประธานกรรมการบริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย ก็ได้ระบุนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการฟื้นตัวของธุรกิจสายการบินครับ เส้นทางในประเทศนะครับน่าจะสามารถเพิ่มความถี่บินได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่าภายในสิ้นปีนะครับจะกลับมาให้บริการได้ 100% เมื่อเทียบกันกับช่วงก่อนโควิด -19 ครับ ที่ผ่านมาเส้นทางยอดนิยมนะครับก็จะเป็นเส้นทางบินตรงสู่เชียงใหม่ภูเก็ตกระบี่หาดใหญ่แล้วก็เส้นทางข้ามภาคต่างๆเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็เชียงใหม่กระบี่นะครับ ส่วนเส้นทางระหว่างประเทศจะเริ่มทยอยกลับมาให้บริการต่อเนื่องฮะ เน้นนโยบายการเปิดประเทศทั้งสองฝั่งบินได้แบบไม่ต้องกักตัวซึ่งตอนนี้ไทยแอร์เอเชียเนี่ยก็กลับมาบินรวมแล้ว7ประเทศ18เส้นทาง ส่วนเส้นทางการบินเส้นทางอื่นๆนะครับหากประเทศไหนมีนโยบายเปิดประเทศเดินทางสะดวกไม่ต้องกักตัวก็เตรียมที่จะเดินทางกลับไปบินต่อทันทีนะครับ กลยุทธ์การพลิกฟื้นธุรกิจนะครับคุณทัศพลก็บอกว่าจะเน้นการสร้างการเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืนสายการบินจะค่อยๆเพิ่มเส้นทางบินนะครับเพิ่มความถี่ตาม demand ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละช่วงเวลาเพื่อให้บริการลูกค้านะครับผู้โดยสารที่ดีที่สุดแล้วก็ควบคู่กับการควบคุมต้นทุนนะครับแล้วก็สร้างกำไรให้กับธุรกิจ ทั้งนี้สายการบินนะครับจะนำจุดเด่นเรื่องคุณภาพบริการทั้งเรื่องมาตรฐานสุขอนามัย และก็ความปลอดภัยนะครับความตรงต่อเวลามาสร้างความแตกต่างเพื่อให้สามารถดึงดูดใจสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบันแหละครับ ขณะที่ปี 2565 นะครับแอร์เอเชียก็ตั้งเป้าผู้โดยสารอยู่ที่ 12.3 ล้านคน อัตราขนส่งผู้โดยสารนะครับอยู่ที่78% ความตรงต่อเวลา90%แล้วก็มีฝูงบินนะครับ53 ลำณสิ้นปีด้วยแหละครับทีนี้นะครับคุณผู้ฟังครับพิเศษมากๆครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับทางโทรศัพท์กับทางคุณทัศพล เบลเวลประธานกรรมการบริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียครับมาฟังกันครับว่าณปัจจุบันนี้ก่อนจะไปสู่จุดมุ่งหมายไทยแอร์เอเชียมีการดำเนินการอย่างไรบ้างในช่วงต้นนี้นะครับต้นปีนี้นะฮะรวมถึงเส้นทางใหม่ๆที่เป็นเส้นทางความหวังของนักท่องเที่ยวชาวไทยมีเส้นทางไหนบ้างที่เตรียมจะเปิดกันไปฟังเสียงของคุณทัศพลกันเลยครับ
ถามถึงภาพรวมธุรกิจหน่อยครับธุรกิจการบินในเชิงภาพรวมปีนี้เนี่ยทางเราเองเราคาดการณ์ยังไงบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้บินในประเทศไทยประมาณ 60% ครับ
เพราะตอนนี้ ความหวังอย่างเดียวก็คือหลังจากที่เริ่มมีการปลดล็อกนะฮะเมษาเป็นต้นมาก็หลังจากนี้เราคาดหวังว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นได้ชัดขึ้นในช่วงครึ่งหลังหรือเปล่าครับตรงนี้
ก็น่าจะดีขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ก็คือประมาณ 10% ก็อยากได้บินต่างประเทศสัก 50% ครับ
ดังนั้นเองจากแนวโน้มที่ถ้าเกิดว่าจะให้ผ่านพ้นไปได้สัก 50% เนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงไหนบ้างครับครึ่งหลังของปีไหมครับหรือว่าต้องรอกันถึงปีหน้าตรงนี้ครับ
ผมอยากให้อย่างเกาหลีเนี่ยสายบิน ITX นะครับ ผมน่าจะบินได้ประมาณสัก1 มิถุนา แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยถามว่าจริงๆคนเนี้ยอยากไปญี่ปุ่นมาก
อืม
คนไทยอยากไปญี่ปุ่นมาก
ครับ ผมก็อยากเหมือนกันครับพี่ <chuckles>
แต่ว่า <laughs> ใช่
ครับ
แต่ว่าถ้าดูท่าทางตอนนี้แกไม่เปิดครับ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าผมเปิดเกาหลีได้1 มิถุนา
อืม
ก็ประมาณ15
ครับ
คิดว่า15 มิถุนาญี่ปุ่นคงเปิดให้เราบินได้ครับ
ก็เป็นความหวังของคนไทยด้วยนะฮะแล้วก็เป็นความหวังในเชิงธุรกิจด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่โจครับ นั่นแหละครับก็คือ AAV นะครับโอกาสเติบโตในปีนี้น่าจะกลับมาสดใสกันอีกครั้งนะครับหลังจากผ่านพ้นช่วงของสถานการณ์โควิดกันไปนะครับแล้วก็ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมากมายตลอดช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วงของการรายงาน TNN Wealth Live ภาคเช้าเองผมคงต้องขอลาไปนะครับเพราะว่าจะขยับสับเปลี่ยนไปจัดรายการในช่วงเย็นแทนนะครับในรายการ TNN รู้ทันลงทุนทาง TNN ช่อง16นะครับตั้งแต่เวลา 17 น.ถึง 17:30 น.นะครับก็ออกอากาศผ่านทางแฟนเพจ TNN Wealth ของเราด้วยนะครับช่วงเช้าก็จะขยับเวลาปรับมาเป็นเวลา 8 น.นะครับจะเป็นพี่จอยมาเจอกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ติดตามตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมานะย้ำกันอีกครั้งเจอกับพี่จอยส่วนผมเองจะเป็นช่วงเวลา 17 น.นะครับใน TNN รู้ทันลงทุนทาง TNN ช่อง16และ TNN Wealth นะครับพบกันได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ